หมัดแรมเพจสายฟ้าร้อนๆ กล่องแฟชั่นระดับเจ้าพ่อ สะสมโทเค็นแลกเปลี่ยนแฟชั่นในร้านค้าโหโคตรสุดแหละ1เพชรรับเด็ดโอเมน เฮ้ย อันนี้ก็สวย อันนี้อันเดิม ร้านค้าโมโค โอ้ย อันนี้สวยจริง แล้วก็แฟชั่นผู้รอดชีวิตใหม่โฮเมอร์ 1,199 เพชร ครบเซ็ต 1,699 พ่อหมีใจกล้า แม่หมีซ่าลายวัว อุ้ย สวยว่ะ อันนี้ชอบ ผมชอบส่วนตัวเลยอันเนี้ย แล้วก็กล่องปฏิบัติไซเบอร์อะไรอะ กล่องปฏิบัติไซเบอร์ อันไหนวะ อันนี้ เฮ้ย มีแต่ของดีๆว่ะทุกคน ใครว่างเติมให้มั่งนะ <laughs> อันนี้คืออะไร อ๋อ แลกไอ้นี่ใช่ไหม แลกโทเค็นในนี้ใช่ไหม 25 เพชรสุ่มดีป่ะทุกคน ไม่คุ้มว่ะ ผมดูทรงแล้วไม่คุ้ม ในนี้มันมีอะไรมาใหม่มั่งอะ ขอดูหน่อยละกันว่ามีอะไรมาใหม่มั่ง เฮ้ย ชุดบอล อันนี้มันมานานแล้วแหละที่ผมเห็น มา อันนี้มีอะไรมาใหม่ไหม ไม่มีอะไรมาใหม่เลยหรอ แล้วก็ AK แล้วก็ชุดนี้ ดูสิ แลกไอเทม แลกไอเทมก็ยังไม่มีอีหยังมาใหม่ เดี๋ยวผมจะขอแลกบัตรสุ่มเพชรก่อนนะครับ ไม่ใช่บัตรสุ่มเพชร บัตรสุ่มไอเนี่ยที่มันใช้ตู้เพชรอะทุกคน 40 อันนะครับ 40 อันสีแดง เราจะแลกสัก 3 อัน 3 อัน 120 เรามี 125 อันนะครับ เราได้ 3 อันแล้ว ตอนนี้เราก็ขออนุญาตไปสุ่มหน่อยละกัน สัก 3 อันก็ยังดี ดูซิว่ามันจะได้ของดีๆหรือไม่ทุกคน สุ่มอันที่ 1 เราจะได้อะไรจ้า ขอดูหน่อย ได้หน้ากากสุ่มอันที่ 2 ต่อไป โอ้โห ได้แต่ของ <laughs> เร็วๆจัดเลยทุกคน โอ้โห ของที่กูไม่อยากได้คือแบบดีจริงๆ โอ้โห ทุกคนเอ้ย ทำไมมันได้ยากได้เย็นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะ ชมคลิปกันเลย มาครับ วันนี้เราจะมาทำ challenge ใน 4v4 ก็คือ ขอร้องอย่ายอมแพ้ คือไม่ว่าจะแพ้ฝั่งตรงข้ามขนาดไหนสกอร์ด้วยเท่าไหร่ก็ตาม หรือจะสู้ไม่ไหวยังไงก็ตาม ขอร้องอย่ายอมแพ้ละกันนะ อุ้ย ตรงนี้2ตัว ตรงนี้2ตัวก็วิ่งก่อนละกันจ้า ไม่รอแล้วจ้าบอกก่อน <laughs> 2ตัวเลยเหรอ อยู่ตรงนี้2ตัวเลยเหรอจ้า สองตัวแล้วไงพี่ไม่เคยกลัวสุดแล้วตอนนี้เพื่อนเรายิงให้แล้วเพื่อนเรายิงให้แล้วตัวนี้ตายนะล่วงล่วงล่วงโอ้โหไอตัวนั้นเปิดโคโน่อะ หายไปไหนวะทุกคนในตัวมีปีกมีปีกหายไปไหนตัวมีปีกตัวมีปีกอยู่ไหนใจกูเข้ามาในนี้ก่อนเดี๋ยวกูจะโดนยิงนะครับ ล่วงนะตัวนี้ไม่หลบล่วงนะล่วงนะโอ้ทุกคน เพื่อนเราล่วงไปหนึ่งตัวแล้ววะ เฮ้ยตัวนี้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 โดนตัวนี้โดนกูนะตัวนี้โดนกูนะอยู่ในน้ำแพ้กูนะบอกก่อน อยู่ในน้ำแพ้กูนะจ้าบอกก่อนเอ้ยลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดทุกคนโอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าหนีอย่าหนีล่วงโอเค เพื่อน กูโดนยิงนั่นไงกูว่าแหละ โอ้ยผมหิวคิวเกินไปว่ะทุกคนเอ้ย ขอโทษเด้อเพื่อนกูหิวคิวเมื่อกี้ <laughs> ย่อยยับเลยอะ ตาแรกก็แพ้เลยจบแล้วครับ มา MP5 ปืนคู่ใจของเราหน่อยละกัน อยู่ใสเอ้ยฝั่งนู้นอยู่ใสเอ้ยฝั่งนู้นคิดว่าจะชนะพวกข้าได้หรือเปล่านะ ทำหน่อยสิฝั่งนู้นน่ะจ้าคิดว่าจะชนะพวกเราได้ กับสกอร์เท่าไหร่แก พวกเราคิดว่าพวกเราชนะฝั่งนู้นได้อยู่แล้วล่ะ พวกเราจะชนะพวกนายให้ดูสกอร์4-1หรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือฝั่งนายจะชนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เราจะเล่นเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้เราก็เล่นเต็มที่แล้วเราผิดพลาดนิดหน่อยเราไปยืนอยู่ริมประตูมันเลยยิงได้นะครับ มาตรงนี้มีคนไหมนะ แอบอยู่นี่เราคิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะคิดว่าจะรอดเหรอจ๊ะ ร่วงหนึ่ง ตัวที่สองมายังจ๊ะตัวที่สอง ตัวที่สองมีไหมจ๊ะ ตัวที่สองขึ้นมานี่เหรอจ๊ะขึ้นมาก็เสร็จโกเข้าหัว1-1แล้วฮะ ไม่กี่นาทีเองอะ แป๊บเดียว อยากโดนนำไหมครับถามหน่อยสิฝั่งนู้นอะ อยากโดนนำแบบ 3-1เด็ดขาดอะไรประมาณนั้นป่ะอยากโดนป่ะ หรืออยากจบสกอร์ด้วย 4-1ตาแรกถือว่าอ่อนให้หน่อยละกันนะพอดีว่า พวกเราแค่ฝึกฝีมือตาแรก <laughs> อ่อนให้จริงๆมา ไหนวะ ไหนกันหมดวะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะเป็นตัวบุกหน่อยละกันและให้เพื่อนแอบอยู่ฝั่งนี้กันนะครับผมตายก่อนนี่ว่าไม่เป็นไร กูพูดภาษาอะไรของกูวะเนี่ยจะบอกว่าตายก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เพื่อนเรายังอยู่ผมนัดแนะกับเพื่อนไว้แล้วนัดแนะตอนไหนโอ้ทุกคนไม่รู้หรอก ผมตัดออกผมเลยนัดแนะไว้นี่ไงตัวหนึ่งตัวนี้เหรอจะอุ้ยมันเปิดโคโน่ทุกคนเปิดโคโน่แล้วไงเปิดโคโน่แล้วเข้าหัวกู ยิงเสร็จขออนุญาตไปแอบก่อนเหมือนกันขออนุญาตแอบพันยาทุกคนผมแอบจะแอบผมโอ้ยแอบไม่ทันโอ้ทำไมแอบไม่ทันวะผมจะแอบตรงนี้ซะหน่อย มา ดูเพื่อนหน่อยละกัน เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ เพื่อนจ๋า อยู่ตรงนี้แหละ เชื่อแล้วว่า พวกนายชนะแน่นอน เรามั่นใจในฝีมือของพวกนายในเพื่อนตี้เรา ว่ายังไงก็ชนะ อยู่ไหนกันเอ่ย เพื่อนจ๋าบุกเลยไหม กูไม่อยากดูเพื่อนมึงแล้วก็อยากเล่นเองอ่ะ <laughs> บุกเลยไหมครับ เพื่อน ยิงล่วงมายังยิงล่วงมายังเฮ้ย อ๋อกูนึกว่าเข้าหัวเห็นสีแดงๆที่ไหนได้ไอวอลนี่วะ <laughs> เมื่อกี้ผมนึกว่าเพื่อนยิงเข้าหัวโคตรสุดเลยอะ เพื่อน โอเคบุกสองตัวตัวนี้อยู่นี่นะตัวนี้ไม่ต้องไปฟังแผนแล้วนะเพื่อนตัวนี้คอยแบบเป็นตัว support คอยยิงตอดเอาตอดเอานะเพื่อนจ๋าตอดระยะไกลๆล่วง หนึ่ง 2-1แล้วเฮ้ย อะไรวะ กระพริบตาไม่กี่วิคือแบบตายกันหมดแล้วหรอถามหน่อยสิฝั่งนู้นนะครับ มา เข้าสู่ รอบที่สี่ ของเราตอนนี้เรานำไป1แต้มนะครับ ถือว่าเรายังไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับเรานำ1แต้มเราต้องนำอย่างน้อยสัก2แต้มนะครับ ถ้านำ3แต้มจริงๆมันต้องนำ3แต้มมันถึงจะได้เปรียบใช่ไหมแต่อันนี้เขาแบบถ้าเรานำ3แต้มปุ๊บคือเราชนะเลยเนี่ย อันนี้คือเรานำแค่2แต้มก็ถือว่าเราได้เปรียบอยู่นะครับ มา ผมจะไปฝั่งนี้หน่อยละกันดูทรงแล้วฝั่งนี้น่าจะมีแต่แบบ พวกตัวที่ไม่ค่อยตึงอ่ะเพราะจะใช่ไหม อยากโดนตัวตึงๆมีไม่เท่านี้ เหมือนจะได้ยินเสียงคนวิ่งมาหรือหล่อนไปเองวะเนี่ยไม่รู้ว่า ผมจะวิ่งไปหน่อยแล้วกันกูไปไม่ทันเพื่อนแน่เลยเพื่อนยิงหมดแน่เลยทุกคน เพื่อนจะรีบยิงไปไหนล่ะจ๊ะเพื่อนจ๋าพวกนายจะรีบยิงไปไหนเล่า ไอ้ รีบยิงเกินไปเปล่าไม่คิดจะให้คิวเรามั่งเลยเหรอ ฮะเพื่อน บุกหน่อยแล้วกัน นี่ไงนี่ไงมันวิ่งไปตรงนี้มันวิ่งตามๆกันไปทุกคนเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าบ้านหลังนี้ผมว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีแน่นอนเชื่อผมเออยังไงมันก็มีแน่นอนครับหัวล่วงหนึ่ง แล้วสักตัวก็ยังดีในนี้มีตัวหนึ่งในนี้มีตัวหนึ่งขออนุญาตเข้าไปในนี้หน่อยละกัน ผมเห็นแล้วว่าในนี้มีตัวหนึ่งแอบอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะ แอบอยู่ตรงนี้มันปาระเบิดทุกคนมันปาระเบิดโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บโอ้ ทุกคนผมหลบไม่พ้นว่า โอ้ตึงเกินตึงอะไรป่านนี้ดูเพื่อนกูเต้นชิวๆ <laughs> เพื่อนกูเต้นชิวๆอะครับไม่อยากจะพูด ตาม 2.555 โคตรสุดเลยอะครับทำไมตี้เรามันเก่งอะไรป่านนี้นะถามหน่อยสิฮะตี้เรามันเก่งเกินไปเปล่า เก่งเกินไปเปล่าครับคนดูมีใครไหวหรือเปล่าถามหน่อยสิตี้เราอะ มาก เราจะวิ่งไปหาของหน่อยละกัน ของสำคัญสำคัญของเราก็คือ วันนี้ผมจะแบกให้ทุกคนดูนะครับ แบกอีกแล้วเหรอ เปล่า ไม่ได้แบกแค่รอบเดียวนะครับ คือแบบแบกแค่สองตาแล้วอีกสองตาให้เพื่อนแบกมาดูซิว่าผมจะได้ขึ้นชื่อว่าแบกหรือเปล่านะ อ่ะ กูให้เพื่อนเข้าก่อนเลย เดี๋ยวเป็นตัว support ให้พอดีว่าตอนตาเมื่อกี้นะครับ เราตายก่อนแล้ว เลยให้เพื่อนเป็นตัว support วันนี้เราจะเป็นตัว support เราตัวคอยตอดให้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า เพื่อนจงสู้ให้ได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า ร่วง โอ้ยชนะไวเกินไปแล้วนะทุกคน ทำไมมันชนะไวเกินอะไรป้านี้ถึงไม่ได้แบกก็คือแบบตีเราสุดจริงๆ